วันนี้ผมอยู่กับ JOOA CLINIC ครับ แล้ววันนี้ครับที่ผมมาที่ JOOA CLINIC อีกครั้งหนึ่งครับ จะมาทำโปรแกรม จี ไฟว์ แล้วก็ ทรีทเมนต์หน้า Crystal Cool ครับ และที่สำคัญครับวันนี้โปรแกรม จี ไฟว์ เนี่ยเขาว่าเป็นโปรแกรมสลายไขมัน และนี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมจะมาทำดูครับผมเป็นคนมีหน้าท้อง ถ้าทำสลายไขมันแล้ว ผมจะใส่เสื้อผ้าได้สวยขึ้น ดูดีขึ้น และถ่ายงานก็จะไม่เห็นพุงอีกต่อไป อยากรู้ครับว่ามันช่วยอะไรบ้าง และช่วยสลายยังไงบ้าง ไปดูกัน และนี่ครับ ผมเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ทำ จี ไฟว์ เสร็จแล้วครับสลายไขมันต่อไปครับ มาทำทรีทเมนต์หน้าครับ
ด้านครูจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเบาๆ พร้อมผลักวิตามินบำรุงผิวหน้าและผิวกระจ่างใสนะจะรู้สึกสบายๆค่ะหลับได้เลย
เสร็จแล้วครับกับ สอง โปรแกรมที่ผมให้ JOOA ดูแลในวันนี้ครับ และที่ผมเพิ่งทำเสร็จไปอะครับเป็นโปรแกรม Crystal Cool ครับ ขอบอกว่าอ๋อฟินแล้วก็สบายหน้ามากๆ โปรแกรมที่ทำไปตอนแรกก็คือโปรแกรม จี ไฟว์ ครับ โปรแกรมที่เรียกว่าเป็นการสลายไขมันที่ผมบอกว่าไม่เจ็บเลยครับ และนี่คือการดูแลตัวเองและความสบายที่หาได้ที่ JOOA CLINIC ครับ ถ้าใครอยากสบายเหมือนผม ดูแลตัวเองแบบผมมาเลยครับที่ JOOA CLINIC นะครับอ๋อลืมไป ถ้าเกิดอยากรู้ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้าง แล้วก็มันอยู่ที่ไหน มีอะไรให้ทำบ้าง นี่ดูตรงนี้เลยโซเชียลมีเดียของ JOOA CLINIC ครับ ไปลองดูกันครับ